สำหรับกิจกรรม KICK Off รณรงค์การสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนพร้อมกันทั้งจังหวัดสงขลา เป็นกิจกรรมที่กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้ทุกจังหวัดได้ดำเนินการ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในเรื่องการสร้างความมั่นคงทางอาหาร มาสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ภายใต้กิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และกิจกรรมนี้มีผลสู่คนรักกัน ซึ่งจังหวัดสงขลาได้กำหนดการจัดกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันนี้ 15 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15.00 น.
ขยายต่อในเรื่องนี้
เรามีผักป่า เรามีผักปลูก เราเดินทางถูก คนปลูกรักคนกิน เรารู้พอเพียงหล่อเลี้ยงชีวิต ด้วยทรัพย์ในดิน พืชผักและรักของเรา
ห้องอะไรนี่ ป.อะไร
ตั้งใจว่ามันต้องมีความเป็นความต้องการในสังคมไว้ให้เห็นภาพว่าเรากินอะไรเราดับ ซึ่งผมไปที่นักเรียนมา
อยู่ด้วยความรักผักคือชีวิต ผักปลอดสารพิษชีวิตจึงปลอดภัย อยู่ด้วยความรักผักคือชีวิต ผักปลอดสารพิษชีวิตจึงปลอดภัย อยู่ด้วยความรักผักคือชีวิต ผักปลอดสารพิษชีวิตจึงปลอดภัย อยู่ด้วยความรักผักคือชีวิต ผักปลอดสารพิษชีวิตจึงปลอดภัย